มานี้คือวัดศรีชุมนะครับ ที่บัตรนี้ซื้อใหม่หรือใช้กันได้
มันก็ปิดแล้วครับ
อ๋อตอนนี้ปิดแล้วเหรอ
ครับ
เอา
ปิดองค์พระแล้วฮะ เข้าไปได้แค่ด้านนอก
อ๋อข้างด้านนอกก็ได้ครับงั้น เดี๋ยวประวัติเดี๋ยวผมออกมาอ่านทีหลังกันแล้วกันไอ้บัตรต้องซื้อใหม่ใช่ไหมครับ
ไม่ซื้อแล้วครับ
บัตรใช้กันได้ครับครับ
ใช้ อย่างละที่
เพราะอย่างที่อันนี้ปิดแล้ว
ครับครับ
อ๋อก็เลย เข้าใจ พี่เขาบอกว่าปิดแล้วนะครับ ผมจะได้ถ่ายแต่ด้านนอก คือข้างในองค์พระไม่ได้เข้าไปแล้ว แล้วก็บัตรซื้อแต่ละที่ครับใช้ร่วมกันไม่ได้ เพราะว่าคนละที่นั่นแหละ แต่ตอนนี้ปิด ผมก็คงจะถ่ายคลิปวิดีโอแต่ข้างนอกนี้ไว้ ใช่ครับ ก็ปิด5 โมงนี้จะ6 โมงแล้วด้วย เป็น วัดที่อีกวัดหนึ่งที่คนมาเยอะ เพราะว่า องค์พระพุทธรูปก็ยังสมบูรณ์ อันนี้คือวัดศรีชุมครับ ที่เห็นต้นใหญ่ๆคือต้นมะม่วง ก็น่าจะใหญ่ที่สุดเท่าที่ผมเคยเห็นมา คือมะม่วงป่ามะม่วงกะล่อนนะครับ กรุณาไปทางซ้าย ค่อยเดินทางซ้าย รักษาระยะห่างส่วนข้างในองค์พระเข้าไม่ได้แล้วนะครับ ปิดแล้ว ผมจะให้ดูเดินพาเดินดูรอบๆแค่นั้น วัดศรีชุม ก็เป็นอีกวัดหนึ่งซึ่งโบราณสถานสร้างมา ก็เดี๋ยวจะ แค่นี้ครับ อันนี้คือต้นมะม่วงที่ผมพูดต้นใหญ่มาก เขาจำกัดผู้ชมเข้าทีละ5 คนเอง อันนี้คือ ตอนนี้ปิดเข้าไม่ได้ สาธุนี่คือสร้างมาแต่สมัยสุโขทัยครับ ยังสมบูรณ์มาก ส่วนอุโบสถ ก็ยังสมบูรณ์ดีครับ แต่ถึงขนาดนี้ อันนี้ก็ อุโบสถรอง น่าจะประมาณ ถ้าดูตามการสร้างก็น่าจะมานาน อันนี้ผมจะให้ดูข้อมูลของ ต้นมะม่วงวัดศรีชุมนะครับ เป็นต้นมะม่วงป่าเป็นต้นมะม่วงโบราณขนาดยักษ์อายุ200 ปีวัดเส้น ได้6 เมตร สูงประมาณ20 เมตรตามประวัติสันนิษฐานว่าโบราณสถาน สร้างในสมัยพ่อขุนรามคำแหงก่อนจะถูกทิ้งร้าง ในอยุธยาตอนปลายปัจจุบันหลงเหลือ อาคาร สำคัญอยู่เพียงแห่งเดียวคืออาคารพระมณฑป ซึ่งปรากฏอยู่ใกล้ๆยังคงมีต้นมะม่วงยักษ์ต้นนี้ครับ <coughs> สันนิษฐานว่า <coughs> 200 ปี <coughs> ไม่รู้มีลูกหรือเปล่า คงแก่จนจะไม่มีลูกหรือยังไงหรือเป็นเสร็จหมดแล้ว อันนี้คือวัดศรีชุมนะครับ อันนี้ก็ <coughs> ใกล้จะ6 โมงแล้ว อ๋อนี่มีการบูรณะแล้วนี่ครับ แต่ก็ยังสมบูรณ์ดี สำหรับประวัติของวัดศรีชุมครับตั้งอยู่ด้านนอกกำแพงเมือง ตะวันตกเฉียงเหนือพอดีสิ่งสำคัญที่ปรากฏอยู่โดดเด่นได้แก่พระอาคารประดิษฐานพระพุทธรูป ประทับนั่งขนาดใหญ่เต็มพื้นที่ ภายในอาคาร พระพุทธรูปองค์ใหญ่ 11 เมตร ซึ่งเชื่อกันว่าพระพุทธรูปเรียกตาม ปรากฏศิลาจารึกหลังที่หนึ่งว่า พระอจะนะมีความหมายว่า ผู้ไม่หวั่นไหวหากสร้างเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย องค์ที่เห็นในปัจจุบันได้บูรณะปฏิสังขรณ์ใหม่ราว 2496 คำว่าศรีมาจากคำว่าพื้นเมืองเดิมของไทย สาลี ซึ่งหมายถึง ต้นโพดังนั้นศรีชุมจึงหมายถึง ดงของต้นโพวัดดงของต้นโพ แต่ในหนังสือพระราชวงศาวดารกรุงศรีอยุธยาที่เขียนในสมัย ตอนปลายไม่เข้าใจความหมาย นี้แล้วจึงเรียกสถานนี้ว่าฤาษีชุม ว่าเป็นสถานที่สมเด็จพระนเรศวร มาประชุมทัพกันอยู่ที่นั่น ก่อนที่จะยกทัพไปปราบเมืองสวรรคโลกอันเป็นที่ตั้ง ต้นตอของ ตำนานเรื่องพระพุทธรูปพูดได้ที่เล่าขานกันต่อมา วัดศรีชุมยังมีความสัมพันธ์ต่อประวัติศาสตร์กรุงศรีอยุธยาคือในช่วงผนังของมณฑปได้ค้นพบ ศิลาจารึกหลักที่สอง เรียกว่า จารึกวัด ศรีชุมที่เล่าเรื่องราวก่อนก่อตั้ง วงสุโขทัยที่เพดานของช่องผนังดังกล่าวมีภาพ พจลายเส้นบน ผนังชนวนเป็นภาพเล่าเรื่อง อดีตชาติต่างๆของพระพุทธเจ้าที่เรียกว่าชาดก บางภาพมีลักษณะขณะ สมศิลป์งานและ ได้มีอักษรสมัยกำกับบอกชื่อเรื่องชาดกไว้ที่ภาพแต่ละภาพด้วย ก็คือประวัติของวัดศรีชุมครับ